ประเทศไทยมักจมอยู่ภายใต้คำซุบซิบนินทาและสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังประตูภายในราชสำนักบางเรื่องเป็นเรื่องจริงและบางเรื่องเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีมูลและในตอนนี้ก็มีความสงสัยเป็นอย่างมากของประชาชนหลายฝ่ายและประชาชนเหล่านี้ก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าราชินีสุธิดาหายไปไหนท่ามกลางกระแสข่าวลือที่โหมกระแสอย่างหนักว่าจะมีการแต่งตั้งราชินีคนที่สองของประเทศไทย เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี และเมื่อวานนี้ก็ได้มีภาพการเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏและเหตุการณ์ที่น่าทึ่งของทั้งสองพระองค์ ด้วยการสวมใส่เสื้อคู่คุมโทนสีฟ้าสดใสที่เหมือนกันและโมเมนต์หวานๆทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และเหตุการณ์นี้เองทำให้ประชาชนหลายฝ่ายที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาได้ออกมาโพสต์ที่เพจของราชินีสุธิดาแบบมีนัยยะที่ทำให้ชวนสงสัย และทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาโดยมีข้อความดังนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้ใจจะพังแต่เรายังมีพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพระพันปีหลวงสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางสมเด็จพระบรมราชินีสุธิดาเป็นแรงบันดาลใจให้เราขอให้ทุกพระองค์ทรงคุ้มครองประเทศชาติให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระราชินีสุธิดาขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ มีข่าวลือหลายอย่างซึ่งถ้าหากเป็นจริงเราคงจะสะเทือนใจแต่ก็พยายามไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันจะเข้าทางพวกคนอยากจะทำลายล้างความน่าเชื่อถือของสถาบัน ถ้าข่าวลือเป็นจริงจะสะเทือนใจสุดๆค่ะวันนี้ใจก็แหลกพอแล้ว เราไม่เคยเชื่อข่าวลือค่ะแต่ท่านทำให้ข่าวลือน่าเชื่อถือมากขึ้นเราไม่อยากให้เข้าทางใคร แต่คนที่เปิดทางให้พวกเขาเข้ามาโจมตีคือท่านเองเรายังรักและเทิดทูนสถาบัน แต่เราไม่โอเคถ้าพิจารณาการไม่ให้เกียรติราชินี เราปกป้องพระบรมราชินีด้วยหัวใจ พระองค์คือพระที่แสนประเสริฐเพียบพร้อมทุกอย่างใครอย่ามาใส่ร้ายขอให้คุณใส่นั้นกลับไปหาตัวมัน จงร่างแหลกเหลว โปรดอย่ามาแขวะพระราชินีของเรา พระองค์งดงามเกินบรรยาย เป็นห่วงพระราชินีสุธิดามาก เห็นข่าวนี้แล้วตกใจ ตอนนี้พระตำหนักอัมพรสถานที่ประทับของราชินี มีคนยึดอยู่แล้วค่ะซึ่งเป็นประกาศของเมื่อวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบสามรอบ สามสิบหก ปีของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต และณสถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นที่ประทับของราชินีสุธิดา โดยประชาชนฝ่ายที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาหลายฝ่าย ต่างก็ได้เข้ามาแสดงความรู้สึกผิดหวังและเสียใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลก และบ่งบอกถึงนัยยะว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหรืออย่างไร ถ้าข่าวลือคือเรื่องจริง บอกเลยว่าเสียใจมากๆ ภาพนี้ไม่ใช่ข่าวลือค่ะ เป็นกำหนดการจากในวังจริงๆ จากเพจข่าวค่ะ จบกันใจสลายเลยจริงๆ จบแบบไหนอะครับ ทำไมถึงใจสลาย เป็นว่าคอยติดตามประกาศกันนะครับ เรื่องแบบนี้ต้องคอยตามข่าวครับผม และครอบครัวของผม รักองค์ราชินีมาก ท่านได้ใจผมและทุกคนในครอบครัวจริงๆ และเนื่องมาจากประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการให้รอติดตามประกาศจากราชสำนักก็ยิ่งทำให้ประชาชนหลายฝ่าย ยิ่งสงสัยว่าประกาศที่จะออกมาจากราชสำนักนั้น คือประกาศอะไร โดยข่าวลือเรื่องราชินีนั้นมีมาหลายทิศทาง อย่างเช่นจาก Democracy Thailand โดยมีการแชร์มาว่า เหตุที่ในหลวงไม่พอพระราชหฤทัยราชินี ด้วยเหตุผลหลายประการ ก่อนที่จะมีการลงโทษและสั่งกักบริเวณ เธอได้แทรกแซงกองทัพ ดันคนของตนขึ้นเป็นใหญ่ เธอเป็นผู้ริเริ่มและสร้างกระแสให้ในหลวงเสด็จพระราชดำเนิน สร้างภาพต่างๆแทบทุกวัน จนในหลวงเริ่มหงุดหงิด เธอเป็นผู้ปล่อยรูปลับของเจ้าคุณพระสินีนาถให้อาจารย์ปวีณและแอนดรู ซึ่งสร้างความเสื่อมเสียและสร้างความอับอายให้แก่เจ้าคุณพระสินีนาถเป็นอย่างมาก เพราะภาพลับเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ไปยังสำนักงานข่าวต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน เธอได้รวบอำนาจและสั่งการตรง ทั้งตำรวจกองปราบ ผ่านจีรภพภูริเดช ทหารราบสิบเอ็ด จากชัยศรีคชา ตชด เธอได้สร้างเครือข่ายการบินไทย เอ โอ ที ผลักดันให้เข้ามามีบทบาทสำคัญสำคัญในขุมอำนาจของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ เธอได้ต่อต้านม็อบด้วยไม้แข็งหลายรูปแบบ จนเกิดวิกฤตศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรง อาทิเช่น เจตนาเสด็จพร้อมองค์ทีฝ่าม็อบ พยายามอุ้มแกนนำ ยัดข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง แก่แกนนำ ผ่านเครือข่ายจีรภพภูริเดชและกองปราบ เธอได้ขัดขวางการสถาปนาเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี และในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหลวงได้เรียกราชินีเข้าพบและได้ถูกคาดโทษ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่เพียงข่าวลือและถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดียอย่างหนักซึ่งข้าพเจ้าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนักในตอนแรก แต่เนื่องด้วยจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้และจากการที่ได้เฝ้าสังเกตการณ์จากกลุ่มที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดา ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ชวนให้สงสัยเป็นยิ่งนักกับกระแสข่าวลือโดยมีอีกข้อความดังนี้หมายความว่ายังไง ทำไมเป็นแบบนี้ ในฐานะที่หม่อมฉันคือประชาชนผู้รักชาติ และในหลวงพระราชินีสุธิดา เจอภาพแบบนี้คืองงมาก พระองค์กำลังทำอะไรอยู่เพคะ คือจะให้ความใส่ใจกับเจ้าคุณพระมากกว่าราชินีเกินไป ไม่ว่าใส่ชุดพระองค์ก็ใส่ตามคุณพระ และวันนี้ก็เสด็จออกงานคู่กันกับคุณพระ พระราชินีสุธิดาท่านเอาพระองค์ไปไว้ไหนเพคะ ท่านให้ยศพระราชินี แต่พระองค์ทำลายใจพระราชินีมาก ถามมาเพื่ออยากรู้ ไม่ได้หมิ่นพระองค์ แต่เป็นภาพที่คนรักพระราชินีรับไม่ได้จริงๆ วันนี้ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ และเนื่องจากข้อความนี้ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดีย และในขณะนี้ข้อความนี้ได้ถูกลบทิ้งไปแล้ว ซึ่งข้อความนี้เป็นข้อความของประชาชนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดา ซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เขียนขึ้นเองแต่อย่างใด และข้อความเหล่านี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้เหล่าประชาชนชาวไทยเริ่มมีความสงสัย และเริ่มตะขิดตะขวนใจ ว่าราชินีสุธิดานั้นหายไปไหน หรือว่าข่าวลือนั้นจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งสำหรับข่าวลือนี้ได้ทำให้ประชาชนฝ่ายที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาเริ่มหวาดหวั่นใจ และได้ออกมาโพสต์มากมาย ทำนองว่าช่วงนี้ไม่อยากดูข่าว กลัว กลัวข่าวลือ ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือ และในวันนี้เพจของราชินีก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนชาวไทยหยุดวิตกกังวล และหยุดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการหายไปของราชินีสุธิดาดังนี้ ที่พระราชินีท่านไม่ได้เสด็จออกงาน เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้ท่านงดออกมาพบปะกับประชาชน ซึ่งมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก และโพสต์นี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่มีผู้ปลุกปั่นยุยงให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านเข้าใจผิด จนเกิดความแตกแยก ซึ่งถ้าใครจะมาเม้นเพื่อก่อกวน ประเภทถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นเพราะโควิด หรือยุแย่ ขอความกรุณาอย่าทำเลยดีกว่า เพราะเราทุกคนรู้กันดีว่ามีโรคโควิดระบาดอยู่แล้ว และการมาปลุกปั่นให้คนเข้าใจผิด มันไม่ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ ถ้าใช้คำไม่เหมาะสมยังไงต้องขออภัยแอดมินด้วย และนั่นก็เป็นแค่เพียงคำชี้แจงจากทางกลุ่มของคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาเพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนกกับกระแสข่าวลือมากจนเกินไปซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตาและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้